หลวงพ่อทองวัดโบสถ์ ตอนน้ำตาคนแก่ เสียงปี่พาทย์มอญ ทำเพลงนางหงส์ดังแว่วมาแต่ไกล คนทั้งหลายต่างก็คุ้นหูเพลงอย่างนี้กันดีเพราะจำได้ว่า เป็นเพลงประโคมศพ แต่ก็มีคนสงสัยกันอีกมากต่อมากว่า งานศพบ้านใครกันเนาะเจ้าภาพจึงจัดใหญ่โตขนาดมีปี่พาทย์มอญมาประโคมศพที่บ้านด้วย แล้วก็ส่งเสียงดังมันชวนให้เยือกเย็นในหัวใจ ขนลุกเกลียวเกลียวไปตามกัน เจ้าจุก ลูกชายของทิดแบนออกจะรู้เรื่องนี้ดี ได้มาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า ยายแก้วอันเป็นแม่ของครูสมชายเนี่ย ตายได้ครบเจ็ดวันแล้ว เขาตั้งศพเอาไว้ที่บ้าน มีสวดไปแล้วตั้งหกคืน แล้วก็เริ่มทำบุญเจ็ดวันกันแล้วในเย็นวันนี้ ก็มีสวดมนต์รุ่งขึ้นก็จะมีการถวายอาหารพระในตอนเช้า งานทำบุญเจ็ดวันของแม่แก้วครั้งนี้ ครูสมชายได้ไปหาปี่พาทย์เครื่องมอญมาประโคมศพของแม่ด้วย โดยจ้างมาจากแถวแถววัดคุ้งกลาง คนที่รู้เรื่องต่างก็ออกปากชมครูสมชายไปตามๆกันว่า ทำบุญให้แม่อย่างไม่เสียดายเงินเสียดายทอง ลงทุนจำนวนตั้งมากมาย เพื่อเป็นการบุญสุนทานเรียกว่าไม่ยอมน้อยหน้าใคร อุตส่าห์หาปี่พาทย์มอญมาประโคมศพแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนได้ยินเสียงเพลงจากปี่พาทย์มอญแล้วก็น้ำตาไหลซึมเพราะคิดถึงตัวเองว่าเออ ถ้าตนตายแล้วลูกหลานข้างหลังจะมีกระใจทำบุญเหมือนอย่างที่ครูสมชายทำให้กับแม่ของเขาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่แหละ ทุกข์ของผู้มีอายุซึ่งรู้ตัวเองว่าเป็นต้นไม้ใกล้ฝั่ง ไม่มีเรื่องอื่นใดหรอกนอกจากห่วงตัวเองยามเจ็บและไข้หรือว่ายามตายลงเกรงว่าจะทรมานและกลัวว่าตายแล้วจะมีสภาพเป็นผีไม่มีญาติ และเมื่อรู้และเห็นผู้อื่นที่เขารู้คุณพ่อคุณแม่สนองคุณพ่อคุณแม่ ทำกันอย่างเออกระเลิกเช่นนี้ก็อดสะเทือนใจไม่ได้ด้วยเกรงว่าลูกหลานของตนจะทำไม่ดีอย่างคนอื่นเขา เสียงดนตรีเครื่องปี่พาทย์มอญบรรเลงก็ย่อมประกาศให้คนเขารู้ว่า เขาทำงานการบุญนี้ คึกคืน ก่อให้เกิดอารมณ์แก่ผู้ฟังคิดไปต่างๆนานาดังนี้ พบค่ำเข้าไปมากแล้ว หลวงพ่อทองก็กลับจากการสวดมนต์เย็นที่บ้านครูสมชายงานศพของแม่แก้วที่ล่วงลับดับชีวิตไปนั่นแหละ เมื่อมาถึงวัด หลวงพ่อก็ยังไม่ทันที่จะเดินขึ้นกุฏิ ก็เห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง นั่งอยู่บนถนน แล้วก็จ้องมองท่านมาแต่ไกลด้วย หลวงพ่อก็จึงเดินเข้าไปใกล้ๆที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ เห็นหน้าถนัด เลยลองทักถามไปว่าอ้าว นี่โยมนวลมานั่งอยู่คนเดียว ค่ำมืดแล้วมีธุระอะไรหรือโยม ก็มารอท่านนะเจ้าค่ะแม่นวลตอบ เออมืดมืดค่ำค่ำนั่งอยู่อย่างนี้ก็ไม่ดีแล้วนะโยมนะไปบนกุฏิดีฟามีธุระเรื่องราวอันใดพูดกันข้างบนกุฏิรู้สึกว่าจะสะดวกกว่าตั้งเยอะ ไปไปไปบนกุฏิดีฝ่า ว่าแล้ว หลวงพ่อก็เดินนำหน้าไป เมื่อถึงกุฏินั่งลงเรียบร้อย แม่นวลก็กราบท่านด้วยความเคารพแล้วก็ถามหลวงพ่อทองว่า นี่ท่านไปสวดมนต์เย็นงานทำบุญเจ็ดวันแม่แก้วมาใช่ไหมเจ้าค่ะ ใช่จ้ะโยม หลวงพ่อทองท่านตอบสั้นๆอืม แม่แก้วเขามีบุญนะหลวงพ่อ อยู่ก็สบายดีคันว่าตายไปลูกเขาก็มีน้ำใจทำบุญศพให้แม่อย่างน่าชื่นชม บุญของเขาทีเดียวแหละ แม่นวลกล่าวสรรเสริญผู้ตาย หลวงพ่อทองได้ฟังก็เกือบสำลักน้ำหมาก <laughs> เกือบสำลักน้ำหมาก ต้องรีบหยิบกระโถนมาบ้วนน้ำหมากออก ตั้งใจจะพูดขัดคอแม่นวลแม่นวลอยู่เชียว แต่เห็นกิริยาท่าทางของแม่นวลดูเศร้าโศกผิดฝ่าธรรมดาก็เลยยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนไม่พูดอะไรให้หลุดปากออกมา ก็นั่งเฉยๆอยู่อย่างนั้น จนแม่นวลพูดต่อไปอีกว่า ท่านเจ้าข้า อีฉันมาหาท่านวันนี้หวังจะพึ่งท่าน ด้วยจะไว้ใจลูกเต้าก็ไม่ค่อยจะได้ จึงคิดจะต้องฝากฝังศพของอีฉันไว้ถ้าว่าหากตายลงแล้วขอท่านได้โปรดจัดการให้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ พูดจบ แม่นวลก็ร้องไห้มาเฉยๆคล้ายกับว่าสงสารตัวเองอย่างนั้นแหละ หลวงพ่อทองเห็นฟังก็ออกจะแปลกใจ เพราะว่าแม่นวลคนนี้ก็ไม่ใช่คนอนาถามีลูกชายลูกหญิงก็ตั้งหลายคน ลูกแต่ละคนก็ล้วนมีฐานะไม่ยากจน ตัวของแม่นวลเองก็มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะแต่เหตุไฉนต้องมาฝากศพยามเมื่อตายโน้นมาให้ท่านเสมือนดังว่าคนไร้ญาติขาดที่พึ่งฉะนั้นแหละก็เลยอาเอ่ยถามแม่นวลไปว่าโยมทำไมโยมจึงพูดเช่นนี้ ลูกเต้าของโยมก็มีตั้งเยอะตายไปแล้วเขาก็จัดการให้เองได้จะมาฝากศพกับฉันทำไมประโยชน์อะไรล่ะเดี๋ยวลูกๆเขาก็ว่าโยมเท่านั้นแหละ หลวงพ่อทองพูดถึงลูกๆยิ่งทำให้แม่นวลสะอึกสะอื้นออกมาอย่างน่าสมเพช หลวงพ่อทองเองก็พลอยสงสารเพราะการที่ว่าคนแก่อายุมากๆมาร้องไห้อย่างนี้ คงจะมีเรื่องกระทบกระเทือนให้เศร้าโศกถึงขนาดเชียวท่านก็เลยพูดว่า ทำใจให้ดีๆที่โยมอย่าร้องห่มร้องไห้สิ แม่นวลก็เลยตอบว่าท่านเจ้าข้า ลูกอีฉันมันก็เหมือนมีมีเหมือนไม่มีอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้รักอีฉันจริงจังสักคนเขารักแต่สมบัติของอีฉันที่มีอยู่ทั้งนั้นแหละ อีฉันยังมีให้มันอยู่ มันก็พอจะรัก แล้วตอนนี้มันก็กล้าที่จะแย่งสมบัติกันด้วย นี่แต่พอสิ้นบุญไป อีฉันตายลงจะมีใครมารับศพอีฉันไปเผามันก็ต้องวิวาทลอกสมบัติของแม่จนหมดแล้วก็ทิ้งศพไว้เป็นที่อนาถาอีฉันจึงต้องมาหาหลวงพ่อฝากศพไว้ให้เป็นผู้จัดการด้วย เมื่ออีฉันตายแล้วโดยอีฉันเตรียมเงินค่าทำศพไว้ก้อนหนึ่ง จะไม่ท่านต้องเดือดร้อนไม่ต้องลำบากเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอันขาด เหลือจากทำบุญเท่าไหร่แล้วก็ถวายเข้าวัดทั้งหมดนั่นแหละเจ้าข้า หลวงพ่อทองได้ฟังก็ไม่อยากจะรับปากแต่ก็ไม่ต้องการที่จะขัดใจแม่นวลก็เลยตอบไปว่า ฮึม เอาเถอะโยม โยมไปตรองดูให้รอบคอบอีกครั้งก่อนนะ ถ้าตกลงใจแน่นอนแล้วค่อยมาพูดกับฉันใหม่ไม่ต้องกลัวหรอกโยม เออเวลาตายลงไปถ้าไม่มีใครเผาฉันก็จะเผาให้โยมเอง ส่วนเรื่องอื่นๆไว้ว่ากันวันหลังก็แล้วกัน พูดจบหลวงพ่อทองก็เรียกลูกศิษย์วัดสองคน ว่าให้มา ไปพาแม่นวลส่งกลับบ้านเพราะเวลานี้มันมืดค่ำมากแล้วมองไม่ค่อยจะเห็นหนทางถนัดนัก พอแม่นวลลาหลวงพ่อทองลงจากกุฏิไปแล้ว หลวงพ่อทองท่านก็เอนหลังพิงหมอนอิง ที่หน้าห้องนั่นแหละคิดเรื่องของแม่นวลผู้ยังไม่ตายแล้วก็คิดถึงเรื่องแม่แก้วที่ตายไปแล้วอันสวดมนต์มาเมื่อสักครู่นี้ พร้อมๆท่านก็ปลงอนิจจังสงสารคนทั้งสองด้วยสาเหตุที่ต่างกัน ท่านนึกไปดังต่อไปนี้ว่า อันว่าแม่นวลนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าโกรธเกลียดลูกๆของตนเอง จู้จี้จุกจิกขี้บน มีเรื่องว่าคนนั้นมีเรื่องว่าตำหนิคนนี้ทุกวี่ทุกวัน ไปอยู่กับลูกสาวไปอยู่กับลูกเขย มันก็รังเกียจ มาอยู่กับลูกชายก็ไม่ถูกกับลูกกับไพ่สุดท้ายแม่นวลก็เข้าใจว่าลูกๆของตนเนี่ย เห็นผัวเห็นเมียดีฝ่าแม่เพราะไม่มีใครเข้าข้างตนเลยก็ผ่านโกรธทุกคน มีเรื่องว่าลูกต่างๆนานาทำนองที่ว่าลูกเป็นคนเนรคุณแม่ไปหมดไม่รักแม่ คันลูกมาเยี่ยมก็คิดว่ามาเยี่ยมเพราะไม่ได้คิดถึงตนดอกมาเยี่ยมเพื่อมุ่งหมายสมบัติ <laughs> เป็นอย่างนั้น แม่นวลเป็นคนแก่ที่ปากมากปากร้ายจนคนทั้งหลายเขารู้ฤทธิ์กันทั่ว ในที่สุด ก็ต้องเข้ามาร้องทุกข์รำพันกับหลวงพ่อทองเป็นการให้ร้ายลูกของตนเองโดยไม่อาย ไม่อายไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรม คนแก่อย่างแม่นวลเนี่ยน่าจะมีความสุขเพราะว่าพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์และลูกแล้วแต่แม่นวลกลับไม่มีความสุขได้ทำตัวเองให้ยุ่งยากเดือดร้อนนี่มันน่าสงสารในแง่นี้ ส่วนแม่แก้วที่ตายไปนั้นล่ะ เป็นคนที่น่าสงสารอย่างจับใจอีกแบบหนึ่งเพราะลูกของแม่แก้วนั้นเป็นคนเนรคุณจริงๆและประพฤติหยาบช้าทารุณต่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าไม่ว่างเว้น แม่แก้วเป็นคนแก่ที่อาภัพจึงต้องชอกช้ำใจอย่างแสนสาหัสและตายลงทั้งๆที่จิตใจก็ไม่ได้สงบ แม่แก้ว มีลูกกับเขาก็เพียงคนเดียวก็คือครูสมชายซึ่งเป็นเจ้าภาพสวดศพไปนี่แหละ เป็นครูโรงเรียนประชาบาลวัดโบสถ์ อืม ครูสมชายเองเดิมก็รักแม่ดีอยู่หรอกเพราะมีด้วยกันเพียงแม่กับลูก แต่ภายหลังเมื่อครูสมชายมีภรรยาและภรรยาของครูสมชายนั้นทั้งสวยทั้งร่ำรวย ครูสมชายจึงหลงเมียอย่างเรียกว่ายอมให้เมียจูงจมูก ทุกประการ เมื่อเมียมาอยู่ร่วมบ้านด้วยก็ยุให้เกียรติแม่ผัว ครูสมชายก็พลอยไม่ชอบแม่ไปด้วย และบางครั้งบางคราว ยังข่มขู่ดูถูกก้าวร้าวล่วงเกินแม่ของตนน้ำตาตกเสมอๆ คนแก่มีลูกเพียงคนเดียวแต่ไม่ได้พึ่งลูกสมใจมีเรื่องต้องคิดน้อยใจแล้วก็แค้นลูกตนทุกเวลาอย่างนี้ อายุจะยืนได้อย่างไร แม่แก้วก็ล้มเจ็บ และตายลงอย่างน่าสงสารเพราะเจ็บใจลูกชายแล้วก็เจ็บใจลูกสะใภ้ ก่อนตายแม่แก้วแกพูดได้หนึ่งอ่าได้ประโยคหนึ่งคนที่ใกล้ๆเขาได้ยินกันว่าเจ็บใจจริงๆเจ็บใจตนเองจริงๆเว้ย นี่แหละ พอแม่ตายลง ครูสมชายกลับทำบุญทำทานเป็นการใหญ่เพื่อประกาศให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าตนนั้นแสนอาลัยแม่เหลือเกิน ต้องการที่จะให้แม่ได้รับบุญส่วนที่ตนอุทิศไปทั้งๆที่ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่ไม่ดูดำดูดี ปล่อยให้อดอยากๆพูดจาโขกสับสารพัด นี่แหละเขาเรียกว่า ทำดีลวงโลก พ่อแม่ที่ต้องมีสภาพอย่างแม่แก้วเนี่ยคงจะมีอีกมากนะ หลวงพ่อทองท่านคิดเรื่องแม่แก้วก็เริ่ม นึกสงสารแม่แก้วเข้ามากเข้าไปอีก มีลูกหวังพึ่งลูกแต่กลับไม่ได้พึ่ง เรื่องของแม่แก้วจึงต่างกับแม่นวลอย่างมากทีเดียวแม่นวลนั้นยิ่งแก่ยิ่งมีทิฏฐิจนเป็นศัตรูกับลูกส่วนแม่แก้วนั้นเจียมเนื้อเจียมตัว แต่ลูกไม่สนใจผลสุดท้ายก็ตรอมใจตาย น่าสงสารเสียเหลือเกินคนแก่ๆนี่ น่าสงสารหลายแบบ อันว่าเสียงปี่พาทย์ ที่ยังประโคมดังแว่วๆมาจากบ้านงานนั้น ย่อม ดุจดังทำนองเพลงแห่งชีวิต ของมนุษย์เราสุขบ้างทุกข์บ้าง ดีใจบ้างเสียใจบ้างคลุเคล้ากันไปตลอดชีวิตทีเดียว เด็กหรือคนหนุ่มคนสาวที่ร้องไห้ ยังไม่ใช่ทุกข์ถึงขนาดหรอก คนแก่สิถ้าน้ำตาร่วงก็ต้องรู้เถิดว่า ต้องชอกช้ำสุดจักทนทาน และคนแก่ที่ต้องร้องไห้ด้วยเรื่องสองประการดังที่กล่าวมานี้แหละ มันน่าอเนจอนาจใจเหลือเกิน อนิจจา คนแก่ๆมีหลายแบบ หลวงพ่อทองท่านลำพึงลำพันในโอกาสนั้น